ต้องเป็นทางนี้นี่แหละ ทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ซึ่งก็จะไม่ผิดนะ หลักการของประตู Nether เนี่ย การตั้ง
ก็คือหลักการที่คุณทำผิดมาตลอด
หนึ่งบล็อกใน ประตูนรกเนี่ย ก็เท่ากับสี่บล็อกในโลกโลกของบล็อกไมโครเหลี่ยมเหลี่ยมมาแล้วนั่นแหละ ผมไม่ต้องรู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ โวที่เราอยู่เนี่ย ไม่ดี โลกที่เราอยู่เนี่ย จะเรียกว่าอะไรดีวะ
การวิทยากร
วิทยาการอะไรแล้วไม่มาถึง เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมจะซื้อว่า โลกที่ผู้ช่วยอยู่อีกฟากหนึ่งเนี่ยเท่ากับสี่บล็อกนะ แต่ถ้าผมวางในในนรกเนี่ยมันก็ หนึ่งบล็อก เอองงเหอะงงมาเถอะทุกคน ทุกคนจงงงไปซะ ไม่รู้ผมพูดอะไรแหละแต่จงงงมาเถอะ
ก็บอกเฮ้ยเฮ้ยพูดเลยวะ
จงงงมาเถอะทุกคน
พูดเลยวะอืออือพูดเลย
ไม่รู้ตัวเองพูดอะไรอยู่นะ
อือพูดเลย
แล้วก็งงกับตัวเองมาก
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ จริงๆว่าคนนี้พูดอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยโอ้แง่แง่แง่
งงอะดิงงอะดิทุกคนพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นคนแล้ว
ตัว ที่ไหน
อืมตรงนี้อ่ะไอ Enderman อย่างเยอะ ถ้าผมหาแท่ง blaze แล้วก็ผมก็จบเกมไม่ค้าไปแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมพาสองมาด้วย โดโด้นะพาโดไปจากมังกร Nether
อะไรวะ กินแอปเปิ้ล
เฮ้ยคุณไม่เคยเล่นเกม ARK อ่ะไม่ต้องเลย
กินแอปเปิ้ลดีกว่ากินแอปเปิ้ลดีกว่า
มาเห็นโดโด้ร้อยตัวนะไปสู้กับ T-Rex อ่ะอันนี้มังกรนะโดโด้ร้อยตัวสู้กับ T-Rex กันนะมาไหม โดโด้ร้อยตัว แต่อันนี้ไม่ต้องเลี้ยงไงนะไม่ต้องต่อยด้วยอันนี้จับมัดเชือกแล้วก็ล่อเลยนะ
Baby, go sketch war, go sketch war.
ยังอ่ะ
ไม่มีอะไร
มันไปจูงไหนถ้าผมวางผิดด้านนี่มันไม่ทะลุบ้านเลยเหรอ เอาล่ะลองดูนะ สิ่งอย่างมีการเสี่ยงหรอ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นปัตตุใจ
อันนี้ก็ความเสี่ยงเหมือนกันนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ซึ่งทุกคนจำเส้นทางเมื่อกี้ผมได้นะ
ใหญ่
ว่าเมื่อกี้มันห่างกันกี่บล็อกนะ
ไหนไหน
อันนี้ห่างไม่กี่บล็อกเองนะนี่ตรงนี้ก็ไม่ว่ามันห่างอยู่แล้วแหละ แต่พอเรามาตั้งในประตูแล้วก็ในใน Nether แล้วก็ พอมัน warp ไปในโลกเนี่ย มันจะห่างโคตรเลยแหละ นี่ดูเลย วิธีการ ไประยะไปทาง
เฮ้ย
เออเดินทางกับรวดเร็วนะ ถ้าผมจับทิศแล้วก็ผมก็จะสร้างรางรถไถ <laughs> สร้างรางรถไฟดีไหม แล้วก็ย้ายย้ายข้ามย้ายข้าม
ไม่ โอ้ my god
ประตูนรก เออมานี่ ว่าว่าวอย่างเนี่ยเอออะไรเนี่ยว่าแต่เฮล เฮ้ย เกินคาด
ว่า
มาว้ามาอย่างอะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแหละ โหวางผิดด้าน มาหลังเหรอ ไหนสิ
อืมไหนไหนวะ
อันนี้ควรเดี๋ยวนี้ทุบได้ตลอดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ช่ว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 ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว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  มามามา ว้าว
ทำไม
เห็นนี่ไหม ซากโบราณสถาน
ชาติแขน
โอ้ย
เฮ้ยยิงตูด
โอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
คุณรู้เปล่าว่านี่นานที่พวกเราเจออะ ไม่เคยเจอเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มาเนี่ย
ข้ออัปเดตเหรอ
ไม่ไม่มันมีนานแล้ว
คุณรู้ได้ไง
ไม่รู้ผมเคยเล่น Minecraft มาไง ระวังมันจะมีกับดักด้วย นี่ไงไง เออ ผมรู้มานะโอ้ย
อะไร
มันมันมองมองข้างหน้าคนดิ เห็นสแลบนั่นไหมเห็นเห็นเห็นไหม
อืม
กลไกอ่ะ
มีกล่องด้วยไม่อยาก
เอ้ยระเบิดไหมเนี่ย
ขุดได้ไหม
อุ้ยไม่ใช่ ชิว เฉียวหน้าคนไปเองนั่นน่ะ เฮ้ย diamond diamond แล้วก็ go แล้วก็เครื่องแต่งกายนิดหน่อย